มาดูเอฟเฟกต์เดนจิกันนะครับเวลาอยู่ด้านนอกก็ประมาณนี้นะ แต่เดนจิไม่มีการกดแอนิเมชันด้านนอกนะครับ ดูในเกมกันเลย มาดูเอฟเฟกต์เดนจิในเกมเลยนะครับ เดนจิค่าวางเริ่มต้นคือ 500 วางไป เป็นการตีวงนะ damage เริ่มต้นคือ 12,300 speed ที่คือ10ระยะ 45 นะครับ อันนี้เวล 175 นะแอนิเมชันโมเดลคือสวยมาก เลยก็เลื่อนระดับนะเฮ้ย โดดไปทุบเหรอ เดนจิตีติดแล้วตั้งแต่ต้นเลยนะ กระโดดตี10วินานอยู่ โดดฟิวทุบ อัพกันต่อไปเลยนะครับ อัพ 7,500 อัพไป แต่ไปเพิ่มขึ้นเป็น 61,500 speed กับที่คือ10ระยะ 45 นะครับ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะ ขั้นต่อไปนะครับที่ 3 อัพ 10,000 อัพไป damage เพิ่มขึ้นเป็น 135,000 speed ที่คือ10ระยะ 55 นะ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่ 4 อัพไป 15,000 damage เพิ่มขึ้นเป็น 258,000 speed ที่คือ10ระยะ 55 นะ เป็นการตีกรวยนะรอบนี้ ฟึบ คลั่งแล้วก็หมุนตัว <laughs> หมุนตัวตี โอ้โห โอเค เป็นการคลั่งแล้วก็หมุนตัวตีปิ้ว เอฟเฟกต์สวย ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่ 5 อัพไป 20,000 damage เพิ่มขึ้นเป็น 443,000 speed ที่10ระยะ 65 นะครับ เนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึง ขั้นต่อไปครับขั้นที่ 6 อัพไป 26,700 นะครับอัพไป damage เพิ่มขึ้นเป็น 608,900 speed ที่10ระยะ 60 นะแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปครับขั้นที่ 7 อัพ 750,000 อัพไป damage เพิ่มขึ้นเป็น 1,920,000 speed ที่11ระยะ 100 นะครับตีไกลขึ้นแบบ ไกลมากๆ101เลยนะ เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปแล้ว ในการพุ่งไปตีฉับๆอีกสักรอบสิ พุ่งไปตี เอฟเฟกต์สวยนะครับเนี่ย ขั้นต่อไปครับอัพ 920,000ขั้นสุดท้ายเอาไป damage เพิ่มขึ้น 3,570,000 speed ที่คือ11ระยะ100นะครับ เดนจิเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะเนี่ย damage ก็แรง แต่โมเดลสวยด้วยใครไม่มีไปหาซื้อเลยครับถือว่าเป็นตัวที่ดี อัพก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ สรุปค่าวางของเดนจินะครับก็คือ 1,749,700 นะครับ สำหรับใครที่อยากดูตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย